หลังจากที่ได้เปลี่ยนเป็นหัวกระแทกลงไปนะครับที่เป็นหัวเพชรก็ประมาณนี้เลย นะครับนี่มีชั้นหินครับเจอชั้นหินมันก็จะพุ่งออกมาเรื่อยๆ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเจาะเป็นการกระแทก นะครับกระแทกลงไปส่วนตัวนู้นครับสีเหลืองๆด้านนู้นก็จะเป็น ถังปั๊มลมขนาดใหญ่ครับตัวนี้ก็จะใช้แรงดันลม นี่ครับ พอมันไปถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะเป่าหินเป็นชั้นหินครับออกมา มันจะใช้เวลาเร็วกว่าเครื่องที่เป็นแบบน้ำวนนะครับอันนี้เป็นเครื่องลมนะครับ กระแทกอัดลงไป แต่ละพื้นที่ก็ระดับความลึกของน้ำต่างกันนะครับ ตอนนี้จะลึกลงไปอยู่ที่ประมาณเก้าเมตรโดยประมาณครับ เหล็กที่ใส่ลงไปนี่คือสามท่อนนะครับ เห็นไหมครับ เจอชั้นหินแต่ละชั้น ลักษณะสีของหินแล้วก็ฝุ่นที่มันออกมาก็จะต่างกันนะครับ ตามนี้เลย ตอนนี้เป็นหินขาวๆครับฟุ้งกระจายออกมา ข้างๆนะครับถ้าเป็นการเจาะบาดาลโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นน้ำไหลวนนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เป็นฝุ่นทั้งหมดเลย ถ้าเป็นเครื่องนี้ก็ถ้าเจอตาน้ำก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ รอดูกันต่อไปครับผมว่าน้ำจะออกมา กี่เมตร นะครับความลึกแล้วก็ระดับน้ำจะเป็นยังไง บ่อที่เจาะนี่คือ หกนิ้วนะครับค่าเจาะ สองหมื่นห้าพัน บาท รอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ค่าน้ำไม่ออกนะครับช่างก็จะไม่คิดตังค์ ที่เหลือก็จะเป็นค่าน้ำใจค่าแรงอะไรต่างก็แล้วแต่เรานะครับ อ่าเหล็กเต็มตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแท่งเหล็กครับ ความลึก ถึงจุดสูงสุดแล้วที่มันจะลงไปได้ครับก็จะต้องมีการดึงเหล็กขึ้นมาแล้วก็ ใส่ท่อนเหล็กลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวรอดูหัวมันว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เขาจะ เปลี่ยน แท่งเหล็กก่อนนะครับ เป่าครับเป็นการเป่าชั้นหินเศษหินต่างๆที่ มันเจาะออกมาเป็นแบบนั้นครับ ด้านล่างเห็นไหมครับเศษหิน ที่มันออกมา ตอนนี้ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแกนเหล็กครับ เพราะว่าระดับความลึกของ บ่อคือมันมัน มันสุดที่แกนเหล็กจะเจาะลงไปได้ก็ต้องใส่เหล็กเข้าไปเพิ่มนะครับ เหล็กแต่ละท่อนจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรยี่สิบนะครับ ระดับสีของชั้นดินต่างกันนะครับเห็นไหมครับสีมันก็จะออกมาบริเวณที่ช่างเหยียบเห็นไหมครับ ตรงนั้นชั้นชั้นมันจะต่างกัน ขึ้นอยู่กับระดับความลึกว่าจะเป็นหินชั้นไหนสีดินอย่างไรประมาณนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนเหล็ก ใส่ลงไป เจาะได้ประมาณสามเมตรยี่สิบก็จะมีการเปลี่ยนลงไปเรื่อยๆครับ ช่างจังหวัดสุรินทร์ครับก็จะเดินสายเจาะในจังหวัดบุรีรัมย์และก็ศรีสะเกษบางพื้นที่ ค่าเจาะ สองหมื่นห้าพัน ครับบ่อหกนิ้ว ก็ลองโทรไปสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างวิดีโอ เอาเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นท่อนที่สี่แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณสิบกว่าเมตรแล้ว ช่วงนี้ช่างก็จะไปนั่งรอครับเพราะว่าปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปนะครับมันก็จะ กดลงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับ